ข้อ 31 นะครับ เป็นโจทย์ลำดับอนุกรมนะไม่ยาก โจทย์ให้ลำดับ A นะครับมาเป็นลำดับเรขาคณิต โดยที่มีผลบวกอนุกรมอนันต์นะตัวเนี้ยหนูอ่านสัญลักษณ์หนูควรจะรู้นะครับว่ามันคือ S infinity นะบางคนเรียกอนุกรมอนันต์บางคนเรียกผลบวกอนุกรมอนันต์ก็ว่ากันไป B boy ก็เหมือนกันเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ ตัวนี้ก็คือ S infinity เหมือนกันนะครับคราวนี้จำได้หรือเปล่านะยังจำสูตรได้ไหม จากสูตร S infinity ของอนุกรมเรขาคณิตนะครับ สูตรคือ a 1ส่วน1ลบ r อ่ะไหนๆเขียนให้จบนะจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อ absolute r น้อยกว่า 1 นะ r คืออะไร r คือภาษาไทยเขาเรียกอัตราส่วนร่วม เกิดจากขวาหารซ้ายนะหนูต้องเอาพจน์ขวากับพจน์ซ้ายที่อยู่ติดกันหารกันนะครับ มันต้องมีค่าเท่ากันตลอด เพราะฉะนั้นมาดูลำดับชุดแรกชุด A ก่อนนะครับ ก็จะได้ว่า3ส่วน2เท่ากับ A 1ส่วนขอโทษ A 1โจทย์บอกให้เราด้วยนะก็เป็น1ส่วน1ลบ r เรียกว่า r 1ละกันนะครับผมนะคูณไขว้ย้ายข้างกัน1ลบ r 1เท่ากับ2ส่วน3เพราะฉันจะได้ว่า r 1เท่ากับ1ส่วน3นะทำนองเดียวกันมาดูชุด b boy บ้างนะก็ขออนุญาตเขียนเป็น b 1ส่วน1ลบ r เหมือนกัน แต่เป็น r 2นะครับผมชุด b boy ผลบวกอนุกรมอนันต์เป็น5 b 1โจทย์ก็บอกให้แล้วมีค่าเป็น7นะเพราะ1ลบ r 2ก็มีค่าเท่ากับ7ส่วน5 r 2ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยลบ2ส่วน5สังเกตนะครับว่าทั้ง r 1และ r 2เป็นไปตามสมบัติที่ว่า absolute r น้อยกว่า1นะไม่งั้นจะไม่สามารถใช้สูตร s infinity เท่ากับ a 1ส่วน1ลบ r ได้เอาละถ้าตอนนี้หนูรู้ r 1กับ r 2แล้วนะครับ เรามาดู an กัน มาดูพจน์ทั่วไปของลำดับชุดแรกกัน จากสูตร an เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1 a 1คือ1 r คือ1ส่วน3กำลัง n ลบ1 bn บ้างล่ะ bn ก็เป็น b 1 r กำลัง n ลบ1เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็น r 1กับ r 2ก็ได้ ก็เป็น7คูณกับลบ2ส่วน5กำลัง n ลบ1 เพราะฉะนั้นหนูดูสิ่งที่เขาถาม เขาถามตัวนี้ เขาถามซิกมา n เท่ากับ1ถึง infinity ของ an ส่วน bn นะหนูเอา an หาร bn ให้เรียบร้อยก่อน ไหวไหมเนี่ยถ้าหารในใจเลย สองตัวนี้หารกัน ไหวไหมครับ1ส่วน7อันนี้ไม่ยาก1ส่วน3มันก็กำลัง n ลบ1ลบ2ส่วน5มันก็กำลัง n ลบ1งั้นหนูเอา1ส่วน3หารลบ2ส่วน5เนี่ยรวบฐานเลยทั้งหมดกำลัง n ลบ1นะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้ลบ5ส่วน6กำลัง n ลบ1ฐานปะใครอยากดึง1ส่วน7ออกก่อนก็ได้เพราะเป็นสมบัติของซิกมาอยู่แล้วนะครับว่าค่าคงที่ดึงออกนอกซิกมาได้ถ้าหนูแทน n ด้วย1เข้าไปมันก็จะเป็นลบ5ส่วน6กำลัง0แทน n ด้วย2เข้าไปก็เป็นลบ5ส่วน6กำลัง1แทน n ด้วย3เข้าไปก็เป็นลบ5ส่วน6กำลัง2ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นอนุกรมเรขาอนันต์อีกแล้วนะข้อนี้อนุกรมเรขาอนันต์ขายดีเหลือเกินนะเลขาคณิตอนันต์มี r เป็นเท่าไหร่ครับ r เป็นลบ5ส่วน6ลบ5ส่วน6ก็โอเคเพราะมันอยู่ในข้อเงื่อนไขว่า absolute r น้อยกว่า1จบหนูก็แทนค่าเข้าไปเลยเป็น a 1ส่วน1ลบ r ทันไหมลูกลบ5ส่วน6กำลัง0ตัวนี้ก็คือมีค่าเป็น1นะลูกสุดท้ายครับก็เป็น1ส่วน7 1ส่วนด้วย6บวก5เป็น11ส่วน6นะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนตอบ6ส่วน77นะถ้ามีช้อยก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะทำให้ตรงช้อยก็พอนะอ่ะลอกให้เรียบร้อยครับข้อ31